โดนทักว่าเป็นสาวสองเวลาไปต่างประเทศอย่างเงี้ย
เออ
ก็เพื่อนก็ถามอะชาวต่างชาติก็ถามว่า you lady boy
เคสนี้หน้าอกแบนจนคนทักว่าเป็นกระเทย แต่ตอนนี้อกดุ้มแหลกกลายเป็นสาวแซ่บพร้อมโชว์
แสดงว่าแอบไปดูมาแล้วใช่ไหมคะว่าคนสวยประมาณไหน
ก็บอกว่าเอาพอดีตัวไม่คิดว่าจะออกมาเยอะขนาดนี้
ก่อนมาทำแอบกังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
กลัวความเจ็บกลัวความเจ็บแล้วก็กลัวแบบเอ้ยทำแล้วจะพักฟื้นนานจะทำงานไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
สรุปหลังทำไปปุ๊บเป็นไงคะ
โอ้เกินคาดทีแรกนึกว่าจะเจ็บเออเคยได้ยินแบบว่าเฮ้ยเพื่อนนะเพื่อนเคย
อ่า
สิบล้อทับใช่ไหมคะ
ทำแล้วบอกใช่ใช่แบบสิบล้อทับแบบนี้ต้องมีคนดูแลนั่นโน่นนี่เราก็กลัวแล้วพี่ก็ศึกษานานมากดูแบบมาหลายคลินิกมากมากมากกว่า1
เออ ค่ะ
ปีเลยมาเจอเขาเรียกอะไรว่าอะไรนะทำนมพักเที่ยง
เออ
อ่
เออ
เออแล้วก็
า
โอ้พักเที่ยงใช่ไหม
ใช่ใช่อกพักเที่ยงพี่ก็แบบเข้าไปดูเอ้ยมันใช่เหรอมันไม่เจ็บจริงเหรอก็เลยดูดูรีวิวดูรีวิวหลายๆรีวิวอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคก็เลยตัดสินใจปรึกษาเพื่อนแบบเพื่อนบอกเออโอเคเข้ามาลองดู
ค่ะ
ส่วนใครที่อยากทำสามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย